ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่สวนที่สุรินทร์ แปลกพิเศษ และอัศจรรย์มากๆว่าจะคุยถึงเรื่องส้มเขียวหวานนะครับ ต้นเดียวครับ ผมว่าต้นเดียวนะครับ ที่ดกและรสชาติก็เป็นส้มนะครับ ไม่เปรี้ยวเหมือนมะนาวรสชาติส้มหน่อยนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ ที่นี่สวรรค์น้อยตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับเดี๋ยวขอดูต้นส้มนะ ดกมากเลยครับ ต้นนี้ต้นเดียวนะฮะ อยู่ใกล้คอกวัวนะครับ ใกล้สระน้ำ ปุ๋ยคอกวัวนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ ส้มเขียวหวานลูกไม่ใหญ่ครับ กลมเกลี้ยงต้นนี้ก็เกือบร้อยกิโลมาครับ ส้มเขียวหวานครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ รสชาติได้คุณภาพส้มแน่นอนนะครับ เปรี้ยวๆครับไม่หวานเหมือนส้มที่กรุงเทพหรือที่ บางมดหรือรังสิตอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าแปลกที่ว่ามันดกมากครับรสชาติส้มผมว่าได้คุณค่าทางวิตามินแน่นอนนะครับ ดกมากต้นนี้ครับ โคนโปะด้วย ปุ๋ยคอกวัวแล้วก็ทับด้วยฟางข้าวครับ เนี่ยลักษณะนี้ฮะอยู่ใกล้บ่อสระน้ำครับ ดกมากเลยครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ นี่ร่วงไปบ้างแล้วนะฮะกิ่งนี้ อ่อนเลยนะฮะ กิ่งนี้อ่อนเลยนะฮะ นั้นดกมากต้นใหญ่ด้วยครับ โอ้โหเนี่ยอัด ครับเนี่ย ก็ถ้าได้เวลากินแล้วฮะเนี่ยได้กินนะฮะบางตัวส้มแล้วบางที่ก็ร่วงบ้างนะครับ เนี่ยต้นนี้ติดดินเลยครับเอียงติดดินเลยครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ดกจริงๆครับดกจริงๆครับโอ้โหลูกซ่อนหมดเลยมัน ดูดิ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ อภินันทนาการพิเศษจากปฏิวัติกำจัดภัยฝากติดตามใน YouTube ใน Facebook ในเพจด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ ที่นี่บ้านสวรรค์น้อยตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับเนี่ย ต้นเดียวครับเนี่ยดกมากเนี่ยใกล้น้ำอย่างนี้นะฮะ ใกล้ๆเลยครับ เนี่ย กิ่งนี้เอียงโน้มเข้ามานะครับหนักเลยฮะ อ่อนช้อยเลยกิ่ง หนักลูกส้มนะฮะ ดูครับ ต้นแผ่กิ่งก้านสาขานะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ส้มต้นนี้ครับแต่ลูกดกจริงๆครับ ใบเขียวสงสัยได้ปุ๋ยได้ความอุดมสมบูรณ์ได้อินทรีย์วัตถุนะฮะธรรมชาติจริงๆครับ ลูกไม่ใหญ่กลมเกลี้ยงดีครับส้ม เขียวหวานครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง สอง สองครับ นี่ขนาดไม่ได้อยู่ ต้นเดียวลำพังนะข้างๆก็จะมีต้นชะมวงนะครับ แล้วต้นมะขาม แล้วก็มีผักป่าครับชะมวงสองสามต้นดูดิครับ แวดล้อมแบบนี้มันยังซอดแทรกที่จะมีลูกของมันได้แสดงว่าธรรมชาติตรงนี้ก็อุดมสมบูรณ์นะที่บ้านสวรรค์น้อยตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ใกล้ๆคอกวัวแบบนี้ครับ พอใส่ปุ๋ยไว้เยอะเหมือนกันนะปุ๋ยธรรมชาติครับ ใกล้ๆบ่อน้ำอย่างนี้ครับ ได้ความชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์ได้น้ำด้วยครับนะฮะ ได้ธรรมชาตินะครับ จึงทำให้ส้มต้นนี้ดกจริงๆนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับ ดูภาพมุมไกลนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามด้วยครับ เพจดีๆ คอนเทนต์ดีๆ ติดตามใน YouTube ได้เลยครับ นำเสนอเรื่องแปลกๆเรื่องอัศจรรย์เรื่องที่ หลายๆเรื่องติดตามได้ทาง channel ของผมนะฮะ ทาง YouTube ทาง Facebook ทางเพจนะฮะซื้อขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์ติดต่อติดตามผมได้เลยฮะซื้อขายทุกอย่างทุกชนิด แล้วก็มีของดีๆพี่นันทนาการพิเศษก็นำเสนอลงไว้ในเพจใน YouTube เก็บเป็น สตอรี่ไว้นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ เจ็ด สี่ สอง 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 ครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่นี่ บ้านสวรรค์น้อยตำบลปรืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์วันที่สิบแปด เดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ